ถอดเสื้อเลย
ฮอตฮอต
มีแอร์ไหมฮะ ตอนนี้เราพากย์ไทยกันล้วนๆแล้วนะ
ภาคไทยเลยครับบอส
อย่าให้ใครต่างชาติเข้ามา ไม่ต้องเอาเก้าอี้ไม่ตายไม่ตาย อะไรนะฮะ
ยืนได้ใช่ไหมบอส
เอาเก้าอี้ให้นักข่าวดีกว่าไหมฮะ เราล้วนแต่เป็นสวที่ต้องถูกตรวจสอบด้วยกันทั้งคู่
ว้า
ตรวจสอบพวกแคลเซียม
เลือกเอาฝั่งไหนก่อนบอส
คอลลาเจน
ฝั่งไหนก่อน
ไม่ได้ตรวจสอบที่กลตนะฮะ
เพราะว่าวันนี้พี่เต้ยแจ้งแล้วพี่เราจะคุยทุกเรื่อง
คุยทุกเรื่องมาพูดมา
แบบไม่เก็บไม่กัก
ขึ้น story
ไม่เก็บไม่กักทุกอย่างเป็นความจริงเต็มที่ครับ
อ่ะ 5 4 3 2
เอาเรื่องนี้ก่อนไหมฮะ
เรื่องไหน ไปเลย
ใครจะถามฮะ
มาไม่ออย
เอาเรื่องดราม่าล่าสุดนะ
เอาไม่เอาเรื่องนี้เลย
เอาเรื่องนี้ก็ได้พี่ณวัฒน์ร้องไห้พี่ณวัฒน์ร้องไห้ตลอดเลย
ก็ ผมว่า เวลาเราทำอะไรแล้วมันถูกความกดดันค่อนข้างเยอะปัญหามันเยอะมันก็จะเกิดอารมณ์ออกมาค่อนข้างชัดเจนไม่ได้มีการเสแสร้งไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่เจือปนนอกจากความรู้สึกจริงๆก็วันนี้ต้องดีใจกับCJ นะฮะจากฟิลิปปินส์ที่ขึ้นครองตำแหน่ง Miss Grand International 2024 นะฮะผมก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยที่ผมเลือกคนผิดนะฮะซึ่งเป็น คนที่แล้วที่ผ่านมาคือชาวอินเดียนะครับซึ่งการทำงานมันก็ต้องมีความผิดพลาดบ้างหรือการคาดคะเนที่อาจจะคลาดเคลื่อนจะใช้บทเรียนในครั้งนี้ พยายามวิเคราะห์แล้วก็อาจจะไม่เชื่อแฟนนางงามนะฮะในบางกรณีบ้างอย่างครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ไม่เชื่อก็อย่าด่ากันเยอะนะฮะเพราะว่าเวลาตามใจเนี่ยผมตามใจแฟนนางงามมา2รอบและอาเนียกราเซีย1รอบที่เป็นรอง Miss USA ที่ให้ winner ไปอาการก็คล้ายๆกันนะครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนครั้งที่2ตอนนี้น้องเขาก็ร่าเริงกับผู้ชายไปแล้วใช่ไหมเห็นลงคลิปนะฮะออกมาตอบโต้นะฮะก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับเราก็น้อมรับในความบกพร่องแล้วก็จะพัฒนาต่อไปครับ
พี่ณวัฒน์คะการเลือกคนผิดทำให้เราเสียความมั่นใจในการเลือกนางงามต่อไป
ไอ้เรื่องเสียความมั่นใจไม่เสียความมั่นใจแต่รำคาญเพราะว่าคนเราไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่พลาดแล้วก็ไม่ทำงานแบบเหมือนกับแบบมีรอยรั่วมีรอยผิดปกติบ้างนะทุกอย่างบทเรียนมันก็เป็นการเรียนรู้กันไปนะไม่ถึงกับเสีย self แต่ว่าค่อนข้างรำคาญแต่นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็ให้กฎหมายเป็นหน้าที่ดูแลอย่างเมื่อสักครู่น้องบอกว่า sexual harassment นะฮะที่ statement เมื่อเช้าน้องก็รอจังหวะอยู่นะฮะก็เลยแบบไม่แน่ใจว่า ทำไมเรื่องนี้ไม่พูดตั้งแต่แรกคนเรา sexual harassment แล้วนั่งเพลินเหรอฮะสมมติถ้ามีจริง sexual harassment แล้วนั่งเพลินเงียบเลยออกจากบ้านอมยิ้ม กลับไปเอาใหม่อย่างเงี้ยเหรอฮะมันก็ไม่ถูกถูกไหมฮะแล้วก็ subject เรื่องที่เขาแบบโวยวายออกมา1 2 3 4ที่ผมโพสต์ไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มี topic ของ sexual harassment ซึ่งถ้ามันมีเรื่องนี้จริงมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องที่ชอบใส่ร้ายไปเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยแล้วจะหาเหตุผลไหนก็แล้วแต่ที่สร้างความเกลียดชังนะฮะผมก็จะใช้กฎหมายดูแลเขาเป็นกรณีพิเศษเพราะว่า ไทยกับอินเดียมีสนธิสัญญานะครับสามารถนะครับแจ้งความข้ามประเทศกันได้
เพราะว่าสิ่งที่เขาแถลงออกมามันค่อนข้าง discredit เวทีนี้
เพราะมันเป็นเรื่องของคนอยากพูดนะฮะแต่ว่า จะ discredit หรือไม่ผมว่าก็ใช้วิจารณญาณรวมถึงให้เรื่องของกฎหมายในการดูแลแต่ผมมั่นใจนะครับว่า ไม่มีเรื่อง sexual harassment เลยเป็นไปไม่ได้คนรอบเขาชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย ถ้าเขาชอบผู้หญิงอาจจะเป็นไปได้เพราะคนที่อยู่รอบตัวเขามีแต่ผู้หญิง แล้วก็ช่างแต่งหน้าที่เขา ก็ไม่ได้ชอบ แบบนี้ถูกไหมช่างแต่งหน้าช่างทำผมของเราก็เป็นนะฮะหน้าเป็น LGBTQ นะฮะ 100% นะเขาคงไม่หน้ามืดนะฮะไปวุ่นวายนะฮะคงจะละเมอฮะ นะฮะแล้วก็ไม่มีใครเขาอยากได้แบบนั้นหรอกครับเพราะว่ารักแร้น้องเหม็นมาก จริงครับนะ she very smell armpit a lot
ตลอด
นะฮะ
อันนี้พี่ณวัฒน์พูดจริงเหรอคะ
กลิ่นมาเลยจริง
ตลอดสมอ
พี่ณวัฒน์
พี่ณวัฒน์เป็นยังไง
คิดว่าทำไมน้องถึงหยิบประเด็นนี้
อันนี้ไม่ใช่บูลลี่นะแต่เป็นเรื่องปกติที่เราเคยบอกเขาให้ดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นเหตุผลมันไม่เพียงพอหรอกครับ
พี่ณวัฒน์คิดว่าทำไมเขาหยิบประเด็นนี้มาโจมตี
มันดูดีมันดูดัง มันดูดังมันดูดัง ดูดังเราก็พูดตรงๆมาเราพูดตรงๆไปถามช่างแต่งหน้าช่างทำผมดู นะเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกช่างแต่งหน้าช่างผมจะไป sexual harassment เธอ เธอละเมอเอ็มก็ไม่รู้ขอให้คุยกับแผนกสัญญาเลยไม่มีอะไรที่มากกว่าที่เราคุยไว้เด็ดขาดครับ
ทุกเรื่องที่เขาแถลงออกมาเป็นเรื่องจริง
เท็จทั้งหมดไหม จะบอกว่าทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะบางเรื่องก็จริงนะเช่นเขาบอกเรายังไม่ให้เงินเขาก็จริงครับเพราะมันยังให้ไม่ได้เพราะว่าไม่มี ใบเสร็จมาขอเงิน นะฮะแล้วจะให้เรา transfer เงินไปที่ประเทศก็ไม่มีอินวอยเรียกข้ามประเทศแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยจะ transfer ยังไง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้ให้แต่ก็คงไม่ได้ให้แล้วเพราะว่าเงินรางวัลก็ transfer ไปให้ CJ นะฮะเป็นผู้รับแทนนะครับ
แสดงว่ามีเรื่องเดียวคือเรื่องเงินที่ทางกอง
ที่ยังไม่
ก็ไม่ให้ไม่ได้แล้วไม่ให้แล้ว
ยังไม่ได้เคลียร์กับเขาอย่างอื่นก็คือสิ่งที่เขาพูดไม่เป็นความจริงเลย
ก็โดยหลักๆที่ถูกกล่าวหาไม่เป็นความจริงอยู่แล้วแต่ in detail เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้อยู่ๆเขามาบอก sexual harassment ตลกปะล่ะแล้วผมจะบอกว่ารักแร้ไม่ได้ อยู่ๆอ่ะเอาเรื่องผิดกฎหมายมาโยนตุ้ม ผมก็รู้สึกได้ว่ามันไม่มีหรอกคนรอบตัวมีแต่ผู้หญิง กับ LGBTQ แล้วทุกคนก็ชอบมา gossip เรื่องเนี้ย เราก็บอก AR ให้ไปบอกให้ระมัดระวังก็ มันไม่ได้แบบ รู้สึกแบบ แบบ แอปเพียวอะไรเลย นะอย่าคิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่าคิดว่าเป็นอย่างนั้น
ถ้าเกิดเขายังไม่หยุดจะออกมาแถลงข่าวหรือว่าได้
แล้วแต่เขาครับเขามีปากเขาอยากพูดก็เชิญอันนี้พูดเรื่องจริงขออภัยด้วยนะฮะเพราะเราไปบอกเขาหยุดไม่ได้ขนาดส่งจดหมายจากแผนกกฎหมายไป โดยตรงถึงเขาให้ลบรูปที่ใส่มงกุฎ ลบรูปที่แสดงสัญลักษณ์ของ MGI เขายังไม่ลบเลย เขายังไม่สนใจที่จะลบเลย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคาดหวังว่าสิ่งที่เราคุยกับเขาจะฟัง เขาอยากพูดเขาก็พูด เขาไม่อยากทำอะไรเขาก็ไม่ทำเขาอยากทำเขาก็อยากทำของเขาเขาอยากไปเต้น TikTok กับผู้ชายเห็นโพสต์อยู่นะฮะเร็วๆนี้ก็อยากทำก็แล้วแต่เขาปล่อยเขาไปเถอะครับ มันจบไปแล้วครับนาย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรเชลฝั่งพี่ณวัฒน์มีคุยกับซีเจไหมว่าแบบ
อ๋อคุย ไม่ผมว่าปัญหานี้จะไม่เกิดกับน้องหรอกครับ เพราะว่า มันคนละ attitude กันเลย มันคนละกระบวนเขาเรียกกระบวนการความคิด นะฮะคือ เรเชลเนี่ย กระบวนการความคิดเขา ซับซ้อนและแปลกตั้งแต่แรกๆตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่จะ homecoming ครั้งแรกก็แปลกมาก คือติดต่อจะเอาช่างหน้าช่างผมไปพอไม่ให้เตรียมช่างที่นู่น ก็โทรหาช่างหน้าช่างผมโดยตรงอ่ะเสร็จเรียบร้อยก็โทรหา National Director คนใหม่ให้ออกค่าตั๋วคือมันไม่ใช่ธุระของเขาเลยไง เขาไม่ใช่ organize ไงเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันก็เริ่มรู้สึกได้ว่ามันดูแปลกตั้งแต่แรกอยู่แล้วฮะแต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ request อะไร มาก็มากลับก็กลับ ก็จองตั๋วเป็นฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ก็นั่งก็ไม่เห็นเป็นไรก็ไม่ได้เรื่องเยอะ ช่างหน้าช่างผมก็ไม่ได้เอามาขอเอา evening gown มาอันเดียวเพราะว่าเนื่องจาก fitting ทันก็มาถึงเมื่อวานนี้ครับแค่นี้ครับไม่น่าเกิดปัญหาครับ จะทำตัวให้ดีที่สุดเพื่อชื่อเสียงของ MGI และคนฟิลิปปินส์แล้วก็คนไทยด้วยครับ
มิสแกรนด์อินเตอร์ 2025ต้องมีกฎเหล็กอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะไหมคะพี่ณวัฒน์เพื่อป้องกันปัญหาเดิมๆ
กฎมันไม่สามารถจะทำให้ปัญหาหายไปได้ ปัญหามันอยู่ที่ แต่ละคนที่จะมาหลอกเรา ว่าจะเป็นแม่พระจะเป็นคนดี อยากขายมะม่วงกวน นะฮะอยากกดตะกร้า อยาก TikTok ให้กลับบ้านก็ยังอยากจะขาย เราจะเชื่อได้ยังไงในอนาคตว่าแบบนี้มันจะไม่เล่นละครใส่เราอีก เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าเราเพิ่มมาตรการแล้วมันจะปลอดภัย เพราะว่ามนุษย์ คือสารตั้งต้นที่ทำงานยากที่สุดแล้วนะครับ ขอเป็นว่า 10 ปีมีครั้งหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้นะเข้าสู่ปีที่ 14 นะฮะก็ 14 มี 2 คนก็คิดว่าขอให้รอดปลอดภัยไปถึงปีที่ 20 แล้วเดี๋ยวพอ 20 up แล้วขอมีคนหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะก็คือ 10 ปีมีคน 10 ปีมีคน แต่ตอนนี้มันเร็วไปนิดนึง น่าจะสัก 17 18 แล้วค่อยมีนะฮะก็ถือว่าใช้โควต้า 10 ถึง 20 ไปแล้วเรียบร้อยอย่ามีอีกนะครับ